เดินเข้าไปในโซนของ ใจกลางงานนะครับ ก็มีของเล่นราคาถูก เยอะแยะนะครับ นะฮะอันนี้ <laughs> เดินเข้ามาแล้วให้ ความรู้สึกเหมือน ทาง สามแพร่งเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น ศาลหลวงปู่พราหมณ์นะครับนี่ นำโดยออปติมัสนะครับ ออปติมัสร่างที่เป็นอัศวิน แล้วก็มีหุ่น แบบต่างๆนะครับ นะฮะโอ้ บางตัวก็นานแล้วจำชื่อไม่ได้แล้ว อย่างตัวน้ำเงินนี่คุ้นมากเลยตอนเด็ก นะครับ โอ้โห อย่างกับพวกกระบวนการห้าสีสมัยเด็กๆเนี่ย อันนี้ต้องเป็นจุดที่ทุกคนต้องแวะแน่นอนเลยครับเพราะว่า จัดได้ดีมากนะครับ อันนี้งาน Thailand Toy Expo ครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ อันนี้คนที่มารอซื้อของนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กๆนะครับ เห็นแล้วอยากได้นี่ รับรองนี่เด็กมาชักดิ้นชักงอ <laughs> อันนี้เป็น การ์ดโปเกมอนนะครับ ลิซาดอน ปิกาจู อันนั้นป้ายโฆษณาพระสุธามหายุทธนะครับ ยี่สิบเก้า เมษายนนี่สตาร์เบิร์ด ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้ Trading Card Game โปเกมอน นี่ก็เป็นโมเดลนะครับ แบบต่างๆ อันนี้แนวทางเอเชียนะครับ หลายๆชาติ ครับ หัวฉลาม